สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ความจริงปรากฏ กูรูสมองเพชร เปิดความลับที่ปิดมานาน ทักษิณไม่เกี่ยวข้องเหตุการณ์กรือเซะ ถึงเวลาเปิดเผยความจริง ไพศาลเผย ทักษิณไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์กรือเซะ การใส่ร้ายเรื่องนี้จึงไม่เป็นธรรม และไม่เป็นผลดีแก่ใครเลยกางไทม์ไลน์ ปฏิทินวิบาก ฟันโช๊ะ รัฐนาวาประยุทธ์ อยู่ในช่วงวิกฤตที่สุดนับตั้งแต่ยึดอำนาจ นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ทักษิณไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์กรือเซะ นักการเมืองมุสลิมทางใต้มาหารือเกี่ยวกับการย้ายพรรคไปอยู่เพื่อไทย แต่ติดขัดด้วยพี่น้องมุสลิมภาคใต้ยังติดใจกรณีสังหารที่กรือเซะ จึงบอกท่านว่าเป็นความเข้าใจผิด คุณทักษิณไม่เกี่ยวข้องเรื่องเหตุการณ์สังหารที่กรือเซะเลย แถมไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไป จึงถือโอกาสเล่าเหตุการณ์กรือเซะให้ฟังว่า หนึ่งเหตุการณ์กรือเซะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากกรณีที่ผู้ก่อความไม่สงบระดมกำลังระดับสองกองพันเคลื่อนมาตามถนนสายหลักและแยกเข้าโจมตีสถานีตำรวจสถานที่ราชการและฐานปฏิบัติการของฝ่ายรัฐบาลหลายจุดพร้อมกันแต่ถอนกำลังกลับไม่ทันบางส่วนถูกกองกำลังของรัฐบาลล้อมไว้บริเวณมัสยิดกรือเซะและผู้ก่อความไม่สงบหลบเข้าไปอยู่ในมัสยิดนั้น สอง ครั้งนั้นลุงจิ๋วเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงจึงเป็นผู้อำนวยการสถานการณ์และได้มอบให้พลเอกพัลลภปิ่นมณีซึ่งรับผิดชอบกอรมนเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์โดยพลเอกพัลลภปิ่นมณีลงไปบัญชาการด้วยตนเองตั้งแต่เช้าตรู่ทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังกันโดยฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบเข้าไปตั้งมั่นอยู่ในมัสยิดในขณะที่กองกำลังรัฐบาลล้อมอยู่โดยรอบโดยมีประชาชนมุงดูเต็มไปหมด สาม ลุงจิ๋วมอบนโยบายให้หาทางปรองดองโดยการเจรจากันถึงขนาดสั่งการว่าถ้าผู้ก่อความไม่สงบในมัสยิดหิวน้ำก็ให้ส่งน้ำไปให้หิวข้าวก็ให้ส่งข้าวไปให้ต้องการพบญาติพ่อแม่พี่น้องก็ให้ช่วยตามไปพบและให้อำนวยความสะดวกทุกอย่างเพียงขอให้เจรจาและมอบตัวเพื่อปรองดองกันต่อไปซึ่งเป็นวิธีการที่ลุงจิ๋วแกถนัด สี่ พลเอกพัลลภปิ่นมณีผู้บัญชาการสถานการณ์ก็ปฏิบัติตามนโยบายนั้นอย่างเต็มที่สร้างความชื่นอกชื่นใจให้แก่ประชาชนแม้สื่อต่างประเทศที่ไปทำข่าวก็ชื่นชมเป็นอันมากแต่จนเวลาบ่ายคล้อยก็ไม่เป็นที่ตกลงกัน ห้า เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา การข่าวของกองทัพภาคที่สี่ ทราบว่าฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบกำลังระดมกำลังจากหลายพื้นที่เพื่อเตรียมเข้าโจมตีกองกำลังของรัฐบาลที่ล้อมมัสยิดกรือเซะนั้นพลเอกพัลลภปิ่นมณีทราบรายงานข่าวแล้วเห็นว่าถ้าปล่อยให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากทั้งทหารเจ้าหน้าที่และประชาชนจึงใช้อำนาจผู้บัญชาการสถานการณ์ยื่นคำขาดให้ผู้ก่อความไม่สงบในมัสยิดมอบตัวภายใน สามสิบ นาทีไม่เช่นนั้นจะบุกเข้าไปจับกุมแต่ผู้ก่อความไม่สงบไม่ยอมมอบตัวจึงมีการบุกเข้าไปในมัสยิดและเกิดการต่อสู้กันเป็นเหตุให้ผู้ก่อความไม่สงบในมัสยิดเสียชีวิตทั้งหมดผู้นำศาสนาในพื้นที่ระดับตำบลได้ออกคำวินิจฉัยทางศาสนาหรือคำฟัตวาว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นสงครามทางศาสนาหรือจีฮัดดังนั้นผู้ก่อความไม่สงบในมัสยิดที่เสียชีวิตทั้งหมดมีฐานะเป็นนักบุญหรือซาฮีดให้ทำการฝังศพได้โดยไม่ต้องอาบน้ำศพเพราะถือว่าเลือดของนักบุญหรือซาฮีดบริสุทธิ์ยิ่งกว่าน้ำถ้าหากคำวินิจฉัยเช่นนี้มีผลต่อไปก็จะทำให้บรรดาประเทศมุสลิมทั้งหลายเข้าช่วยเหลือฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบนั้น เจ็ด ลุงจิ๋วแกเป็นคนรู้เรื่องรู้ราวและเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดดังนั้นจึงมีการประสานงานให้ผู้นำสูงสุดของมุสลิมชีอะแห่งอาเซียนคือท่านฮุจละตุนอิสลามไซยิดสุไลมานฮูไซนีซึ่งมีศักดิ์ทางศาสนาสูงกว่าผู้นำท้องถิ่นมากเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ไม่ให้มีการบิดเบือนหลักศาสนามาใช้โดยไม่ถูกต้องหลังจากมีการตรวจสอบไต่สวนตามหลักศาสนาแล้วท่านผู้นำสูงสุดอาเซียนได้ออกคำฟัตวาว่าการต่อสู้และการเสียชีวิตไม่ใช่จีฮัดและไม่ใช่ซาฮีดอันเป็นการออกคำฟัตวาลบล้างคำฟัตวาระดับท้องถิ่นจึงทำให้ไม่เกิดเป็นปัญหาระหว่างไทยกับประเทศอิสลามทั่วโลก แปด เรื่องนี้คุณทักษิณไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องการใส่ร้ายเรื่องนี้แก่ทักษิณจึงไม่เป็นธรรมและไม่เป็นผลดีแก่ใครเลยความจริงเรื่องนี้ก็ถึงเวลาเปิดเผยแล้วจึงต้องเปิดเผยเรื่องนี้ให้ได้ทราบและเข้าใจทั่วกันนายไพศาลเปิดเผยว่าตอนนั้นผมเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงครับต่อมาโพสต์ข้อความระบุว่าปฏิทินวิบากของพลเอกประยุทธ์ หนึ่ง นับตั้งแต่ยึดอำนาจการปกครองเป็นต้นมาถึงวันนี้ต้องถือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์วิกฤตที่สุดคือมีทั้งวิกฤตเศรษฐกิจการเมืองการปกครองการต่างประเทศและเศรษฐกิจรวมทั้งปัญหาปากท้องของประชาชนประดังเข้ามาทุกทิศทางที่สำคัญคือรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายตามงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ฝืดเคืองลงทุกวันแล้ว สอง ช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ ความเสี่ยงที่กฎหมายสำคัญของรัฐบาลจะถูกตีตกในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรยังอึมครึม ในขณะที่ไม่มีการเสนอกฎหมายสำคัญเหล่านี้เข้าสู่การพิจารณา โดยที่ปัญหาวิกฤตการใช้เงินงบประมาณกำลังตามมาติดๆ เพราะเกิดแพ้เสียงในสภาขึ้นวันไหนก็ต้องยุบสภาซึ่งเรื่องนี้เป็นหลักฐานสำคัญถึงความอึมครึมภายในกลุ่มสามป สาม การยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปโดยไม่ต้องลงมติ ซึ่งจะเป็นรายการยำใหญ่นายกรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นในวันไหน คือก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่ ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่นานนัก สี่ เมื่อมีการเปิดสภาครั้งใหม่ในเดือนเมษายน ก็จะเป็นการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ คราวนี้เป็นการยำใหญ่ที่สุด ถ้าหากสถานการณ์ไปถึงวันนั้น ห้า ถึงเดือนสิงหาคม หกห้า ก็จะครบเวลา แปด ปี ในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ซึ่งยากที่จะหักด่านนี้ไปได้ เว้นแต่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หรือมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ แต่คงยากที่จะเกิดขึ้น หกครั้นถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปค ก็มีปัญหาว่าจะจัดได้ดีเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่คุณโทนี่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หรือว่าจะมีเรื่องอับอายขายหน้าของชาวพารากัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ